ช่วงนี้มีแต่เรื่องให้หนักใจครับ ตอนแรกเลย พ่อพาแม่มาอยู่กรุงเทพเป็นครั้งแรกครับ แล้วพอพ่อพาแม่กลับไปได้ประมาณ2 สัปดาห์ ย่าก็มาหาหมอโดยที่ไม่บอกเราอีก แล้วพอย่ามาหาหมอเสร็จปุ๊บ พ่อก็พาแม่มาอยู่กรุงเทพอีกเป็นครั้งที่สอง แล้วพอหลังจากผ่านวันเกิดเราไปปุ๊บ พ่อพาแม่กลับไปที่ต่างจังหวัด น้องชายก็ปิดเทอมอีกครับ ก็กลายเป็นว่าขาดความเป็นส่วนตัวอีก แล้วพอตอนเนี้ยน้องชายกำลังจะเปิดเทอมกำลังจะกลับไปฝึกงานเฟส2แถวที่ผมทำงานอยู่แถวที่ผมขับแก๊ป ที่ห้างเทอร์มินอล21อโศกณวันนี้เสาร์อาทิตย์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรครับมศวประสานมิตรก็มีงาน Open House อีก ทำรถติดอีก แล้วพอหลังจากช่วงนี้ถ้าจบงาน Open House ก็จะมีประชุมเอเปกอีกทำมาหากินลำบากอีกครับ ทำไมชีวิตมันเจอแต่อุปสรรคอย่างนี้ น่าเบื่อ เมื่อไหร่จะได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆสักที เซ็งครับ